ครับ นี่เราจะไป จับเขียดกันนะครับ นี่ครับคนคนต้นคิดครับ อันครับ
ลำบากแม่ เฮ้ย ตักพี่ทำไม
ทำไม
อยากไปนั่งข้างหน้าไม่อยากนั่งข้างหลัง
<laughs> โอ้
แต่เขาหัวนี่ก็ล้ม
<laughs>
เออเออ รถแรง
ป่าครับดู
รถแรงมากเลย
ป่าขึ้นเขาครับขึ้นเขา
รถจริง
<laughs> สองข้างทางครับป่า เป็นภูเขาครับมาถึงหมายแล้วครับผลงานอัน เยียบ นะครับ หมายดูไม้ครับเปิดไฟ เป็น เป็นทุ่งนานะครับเป็นภูเขานะครับ มีควันไฟ ครับอุปกรณ์ครับไปครับ จะไป จับเขียด อะไรจับเอาดิ
เขาสองตัวเลย
มัดข้องมัดแข้งกันเลย
เว้ยไม่รุด
เร็วเร็วเร็วนั่นนั่นนั่นไปแล้วครับไปแล้ว
ไอ้ยิดนะ
นี่นี่นี่ จิ้งหรีดเอาไหมจิ้งหรีดนะ
เอามาเลย นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด
นี่ครับ ครับตัวใหญ่ขนาดครับตัวใหญ่ขนาด
โอ้ออกมาละจิ้งหรีดคนด้วย
เขียด
เดี๋ยวจับตัวหน้ากัน
ดูครับตัวนี้โคตรเขียดอ๋อเขียดโม่ครับเขียดโม่ ครับ แต่ว่าคนไม่ได้โม้นะครับเขียดโม่ครับ นี่ ครับเขียดครับเขียดเขียด
เราต้องอยู่ด้านหน้ามันนะถ้าเราจะจับเขียด
ฮะ
เราต้องอยู่ด้านหน้ามัน
ทำไม ครับ
ส่องตรงหัวไม่ตีนก็ได้แค่นี้เพื่อบานตามัน
ไม่เห็นเลยครับ นะครับ
เหนื่อยแล้ว
กับเขียดนะครับไม่ใช่กำขี้วัวนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยครับนะครับ
อ้าว
ครับ
นี่
กับเขียดนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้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 
ไม่ใช่ขี้วัว หลอกกันจับ
ไหน
นี่ไม่ได้หรอก
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว
เอาใจตัวนี้เอง พวกกระส่งตีนเขียดแบบนี้นะ
หมอบแล้วครับหมอบแล้ว ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ โอ้หลายปีนะครับไม่ได้จับเขียดนะครับ นี่ครับ ถ้าไปกับบุรีรัมย์ก็ไม่เคยจับนะครับรู้แล้วครับเข้ารู้แล้ว เข้ารู้แล้ว ปั๊บนี่ครับ อืมเจอแล้วครับเมื่อกี้ กว่าจะเจอตัวครับ นะครับไม่เห็นตานะครับหลับตาแต่ตัวใหญ่ครับ นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปุ๊บ ครับ อืม เขียดครับโคตรเขียด ใหญ่ เจออีกแล้วครับหลบนี่ครับไม่เห็นตานะครับ ไฟส่องหาว ครับ ครับดวงไฟนี่ ปั๊บ ครับ เกี่ยวเบ็ดนะครับเจียวเลย แล้วแล้ว ปุ๊บ นี่ตาไม่ค่อยเห็นนะ
มันหมอบอยู่
นี่มันหมอบ
ตรงนั้นนี่นะ เออก็ได้อยู่นี่ ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยว นี่หันนี่เห็นไหมนี่ เนี่ย
เอ้าอยู่แบบนี้เหรอ
เนี่ย
เออ มันหมอบแสดงว่าเขาบานไฟมันส่งที่หันอยู่
อืม พี่ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นตามเลยนะ เดินเอาเนี่ยมันหมอบ
มันจะแมบเดียวอันนั้นลองเนี่ยไปชุดนั่นเนาะมันจะมอบ
อืม งานครับ
นี่นี่คนงานโอ้ยอันมาจากคืนนี่มันเยอะๆเลยนี่
ดู โอ้
พ่อแม่
ดู
ขนาดจะเดี๋ยวพ่อแม่
ดูของแม่ เดี๋ยวของผมครับ
เอ้ย
ได้กี่ตัวนี่
เปิดฟองบ่ได้นะวิด
เปิดระวัง
โอ้โอ้ย
โอ้ ย นี่ มันวิด ไม่เมื่อค่ะ ถ้าขามันกับบ่วิด เป็นการ
เดินไม่ไหว
อันมาจากคืนอันถ้าจะได้ละ
โอ้อาจารย์สอนอาจารย์
เออ ได้ครึ่งเลยอ่ะนั่น แม่จะมาได้มึงยี่บ่ได้นะ อาจารย์อัน
โคตรหนักเลยนี่ ครับถึงว่านะครับ เป็นไฟไฟฉายคอนวอยนะครับตัวนี้ ถึงบ้านแล้ว ดู
อืม
ดูผลงานนะอันนี้นู่น อย่างเยอะ ดูผลงานครับ โอ้โห เยอะมากครับ ได้อยู่คนเดียวนะครับ ได้อยู่คนเดียว
โอ้ย
ของผมไม่กล้าโชว์ครับมันโคตรหนักเลยครับดู ยกยกไม่ไหวเลย ผมไม่กล้าโชว์